ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการ In Service Breaker ยี่สิบสอง เค วี ผลิตภัณฑ์ AEG นะครับ ครับ ก่อนที่จะทำการ In Service นะครับ ให้ตรวจสอบที่เบรกเกอร์นะครับ จะต้องอยู่ในตำแหน่ง Open นะครับ กาวจะต้องอยู่ในตำแหน่ง Open เช่นกันนะครับ ครับ ขั้นตอนนะครับ ให้เราทำการบิดสวิตช์มาที่ตำแหน่ง Local นะครับ จากนั้นให้เปิดชัตเตอร์นะครับ เพื่อเสียบมือหมุนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อ In Service นะครับครับให้เราตรวจสอบสถานะนะครับ การ In Service จะเป็นตัว I นะครับ ตำแหน่ง In Service ครับ ครับ จากนั้นให้เราขึ้นสวิตช์ที่ตำแหน่งรีโมทนะครับ ครับ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ In Service เบรกเกอร์ ยี่สิบสอง ผลิตภัณฑ์ AEG นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับต่อไปเป็นขั้นตอนการ Out Service เบรกเกอร์ ยี่สิบสอง เค วี ผลิตภัณฑ์ AEG นะครับขั้นตอนนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบนะครับเบรกเกอร์ต้องอยู่ในตำแหน่ง Open นะครับ จากนั้นนะครับให้เราบิดสวิตช์จากตำแหน่งรีโมทเป็น Local นะครับ จากนั้นให้เราเปิดที่ชัตเตอร์เพื่อเสียบมือหมุนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราจะทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อเอา service ครับครับ ให้เราตรวจสอบที่สถานะ out service นะครับ จะเป็นตัว O นะครับจากนั้นให้เราคืนที่ตำแหน่งสวิตช์เป็นรีโมทนะครับ ครับ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ out service เบรกเกอร์ ยี่สิบสอง เค วี ผลิตภัณฑ์ AEG ครับ